سلام าลัยกุมราฮ์มุลลอฮ์วบรากาตุสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาติมชีวิตทุกท่านครับวันนี้ขณะนี้เนี่ยผมยืนอยู่หน้าโรงเรียนศรัทธาชนซึ่งเป็นโรงเรียนในระดับสนาวีนะครับอ,อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิสัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าโดยท่านประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสัทธาชนกองฟรุกวัยสินครับ سلام าลัยก ah uh. ุลมาราฮ์มุลลอฮ์วบรากาตุกองฟรุกครับวันนี้เนี่ยเรากําลังเริ่มเริ่มต้น การเทฟุตติ้งนะครับอาคารหอพักโรงเรียนสัทธาชนหอพักมีความจําเป็นอย่างยิ่งฮรับสหรับโรงเรียนรัทธาชนเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนู่ประจําแล้วก็รับนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัดทั่วประเทศดังนั้นขอพักจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดําเนินการรีบกอ่อเนื่องจากว่ามีนักเรียนเนี่ยมาเรียนเพิ่มมากขึ้นและโรงเรียนเราก็มีที่พักจํากัด ดังนั้นจึงต้องเร่งรีบในการสร้างหอพักเพื่อจะรองรับนักเรียนที่จะมาเพิ่มในปีการศึกษาใหม่นี้ปกติเราใช้ห้องของโรงเรียนเนี่ยนะครับเป็นที่พักชั่วคราวฉะนั้นหากว่าหอพักที่เราจะดําเนินการก่อสร้างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นที่พักของนักเรียนทั้งหมดจะโยกจากที่พักโรงเรียนเนี่ยมาพักที่หอพัก ประจำที่เราเดาเนินการก่อสร้างนี้พี่น้องสนใจที่จะร่วมบริจาคในโครงการสร้างอาคารหอพักโรงเรียนรัทธาชนสตกอยรายะเป็นอาคารถาวรที่เราใช้สําหรับเป็นที่พักของนักเรียนโรงเรียนสอนศาสนาแห่งนี้นะครับเรารับบริจาคเนี่ยนะครับเป็นห้องห้องหนึ่งก็ประมาณ2 5 0 0 0 0บาทนะครับส่วนตารางเมตรละเท่าไหร่ผู้กอ,องฟรุกฮะครับตารางเมตรละ 8,000บาท8 0 0 0บาทหรือว่ามีความ<น>าเจตนาที่อยากจะท,ทําที่ตามความสามารถรนะครับ,รบก็จะเป็นโครงการโครงการละ500บาทเดี๋ยวเราไปชมกันว่าด้านในเขาทําอะไรกันไปบ้างแล้วก็ได้มีโอกาสไปคุยกับผู้รับเหมาด้วยเช่นครับท่านผู้ชมครับขนาดนี้เราอยู่สถานที่ก่อสร้าง อาคารหอพักโรงเรียนสัทธาชนนะครับวันนี้ผมจะคุยกับผู้ที่ดูแลการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับจะให้ได้นำตัวได้ครับเชิญครับสารมูลนิธิกรมจุลลาวรกาตูครับผมอิบรอฮิมสุไลมานครับเป็นผู้รับจ้างของมูลนิธิสัทธาชนนะครับก็อันทำดูดิแล้วครับได้รับโอกาสจากทีมงานของท่านประธานฟาลุกเวัยสินนะครับครับตอนนี้ก็ขั้นตอนในการก่อสร้างคือเราเท ฐานฟุตติ้งนะครับที่จะรองรับโครงสร้างของอาคารหอพักนักศึกษาทั้งหมดต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทําคารชั้นที่1แล้วก็เสาชั้นที่1่ครับครับอยากจะบอกพี่น้องว่าในการสร้างหอพักครั้งนี้นะครับเราต้องใช้งบประมาณพอสมควรอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับร่วมบริจาคสร้างหอพักให้กับนักเรียนกับโรงเรียนโรงเรียนสัทธาชน แล้วถ้ามีน้องสนใจที่จะร่วมบริจาคนะครับห้องละ250,000บาทนะครับตารางเมตรละ8,000บาทหรือกองทุนละ500บาทติดต่อมาอย่างเราครับมูลที่สัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าวันนี้ขอบคุณท่านประธานนะและขอบคุณยากิโยมโลคิรนพี่น้องทุกท่านที่ได้กรุณาร่วมบริจาคสกุยไยระในการสร้างอาคารหอพักโรงเรียนสัทธาชนในครั้งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับวบอลบีลยาะฟิกวันทีดายฮ์สา,า,าสาาาล,ละมอญให้กุณอัรลอห์อะลัอฮุตุสลาตุ